อย่างนี้ ขอลากแบบนี้เลย เสร็จปุ๊บทำไงครับ ให้เราฝึกการหาจมูกก่อน จมูกวาดยังไง เมื่อกี้อาจารย์สอนไปแล้วรอบหนึ่งนะให้ดูว่าจมูกวาดอย่างนี้ก่อน ให้หาตรงจมูกก่อน สมมติว่าจมูกเขาเป็นอย่างนี้ ทีนี้เราก็มาดูว่าส่วนที่เป็นช่วงปาก ช่วงปากลงมายังไง ให้สังเกตจากปลายจมูกตรงนี้ กับช่วงปากตรงนี้ สังเกตดีๆนะ แล้วให้ขีดตรงนี้ไว้ก่อน แล้วก็มากำหนดตรงนี้ นี่มากำหนดตรงนี้ให้ลากเส้นยาวๆ แล้วมาดูว่าตรงนี้กับตรงนี้มันเป็นยังไง มันเอียงมาแค่ไหน ให้เราสังเกตดู อย่างนี้เราสังเกตแบบนี้ก็ได้ แล้วเรามาดูตรงนี้ปากล่างหนาแค่ไหน เรามาดูว่ามันหนาไหมถ้าไม่หนามากเราก็ต้องสังเกตให้ดีนะว่าหนาหรือเปล่า พอเราได้แบบนี้เราก็มาวาด detail เข้าไป อย่างเช่นอาจารย์วาดจมูกข้างๆอย่างนี้ เราอาจารย์ก็เริ่มวาดจากข้างๆก่อนอย่างนี้ แล้วอาจารย์มาเติมตรงนี้ เนี่ยมาเติมตรงนี้แล้วก็ปลายจมูกอยู่ตรงนี้ เห็นไหมเราก็สังเกตว่าจมูกเขาเป็นยังไง พอเราสังเกตปุ๊บเราก็มาดูตรงปาก ตรงปากตรงนี้เป็นยังไงครับ เหมือนที่อาจารย์บอกเมื่อกี้เป็นตัว V แบบนี้ แล้วก็อย่างนี้เป็นยังไงให้ดูนะ ตรงนี้มีจะงอยด้วยอย่างนี้ เสร็จปุ๊บเรามาดูปากตรงนี้เป็นยังไง มุมปากให้ marking ไว้ก่อน พอ marking ปุ๊บมาดูปากล่างเป็นยังไง เห็นไหมครับ ให้เราฝึกการ mark แบบนี้ พอเรา mark แบบนี้ได้ปุ๊บทำไงครับ เราก็ค่อยๆที่จะใส่เรื่องลายเส้นเข้าไปอย่างนี้ เห็นไหมฮะ แล้วก็เราก็ shading ได้มาดูการ shading กันนิดนึง พอเราได้แบบนี้ปุ๊บนะครับ เราก็ทำการ shading เข้าไปนะครับทำการ shading เข้าไปก็คือว่าปากข้างบนเนี่ยมักจะมีน้ำหนักที่เข้มกว่า ให้เราทำการ shading เข้าไปอย่างนี้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องมาวาดอย่างนี้ก็ได้ เราสามารถถ้าคนไหนที่แบบกังวลก็วาดเบาๆ แบบนี้ก็ได้วาดเบาๆก่อน แล้วก็ shading แบบนี้ไป อย่างนี้ shading ปุ๊บ แล้วข้างล่างเห็นไหมไฮไลท์อยู่ตรงไหนเราก็วาดไปก่อนไฮไลท์ตรงนี้ แต่เราก็วาดเบาๆได้นะตรงนี้ แล้วเราก็ shading เป็นน้ำหนักเดียวกันก่อนก็ได้ ไม่ต้องแบบว่าแยกน้ำหนักกันก่อน ให้เป็นน้ำหนักเดียวกันก่อน อย่างนี้ เห็นไหมครับ พอเราแยกน้ำหนักเดียวปุ๊บ ให้เราดูน้ำหนักเห็นไหมมันจะอยู่ตรงนี้เข้ม ตรงนี้มันจะเข้มเห็นไหมตรงช่วงตรงกลางตรงนี้ ให้เราเน้นได้เลยครับ เน้นน้ำหนักเข้มได้เลย แล้วก็ดูสังเกตว่ามันเป็นลักษณะยังไง ให้เราเน้นเข้มได้เลยอย่างนี้ เนี่ยพอเน้นเข้มปุ๊บ ทุกอย่างก็เริ่มมีมิติขึ้นเห็นไหมคราวนี้เรามาเน้นตรงนี้ น้ำหนักตรงนี้เข้มขึ้น ตรงนี้ ตรงนี้เข้มขึ้นเห็นไหมตรงนี้เห็นไหมเห็นว่าตรงนี้เข้ม ตรงนี้เข้ม แต่ก็ต้องสังเกตเอาเองนะว่าแต่ละภาพเป็นไง ตรงนี้เป็นน้ำหนักยังไง แนวนี้ ให้เราสังเกตแบบนี้ ตรงนี้เห็นไหมมันมีเส้นๆ ให้เราสังเกตเอา มันเป็นเส้นยังไง แล้วตรงนี้ก็เป็นน้ำหนักด้วยนะ ตรงเนี้ย เนี่ยตรงนี้เป็นน้ำหนักเลยนะ เนี่ย ให้เราเขียนเป็นเส้นแบบนี้ลงมา แล้วตรงนี้มีน้ำหนักด้วยนะ เนี่ย ตรงนี้ก็มีน้ำหนัก เพราะฉะนั้นเราต้องสังเกตให้เป็นนะครับ ในเรื่องของปากเราต้องสังเกตให้เป็นว่ามันต้องสังเกตยังไงนะครับ จมูกเหมือนกัน เห็นไหมสังเกตว่าตรงนี้มีน้ำหนัก อาจารย์จะทำการ marking เอาไว้ ก็ shading ไปเหมือนกันอย่างนี้ เราก็ shading แบบนี้ พอเรา shading ปุ๊บ สังเกตว่าตรงนี้มันมีน้ำหนักสองข้าง เราก็สามารถ shading น้ำหนักขึ้นไปตรงๆแบบนี้ เนี่ย แบบนี้ได้สองข้างขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่ให้เป็นอย่างนี้ก่อนก็ได้ แล้วเราก็มาทำอะไรครับ ก็มาไล่น้ำหนักเข้ามาอีกทีหนึ่งให้มันมีไฮไลท์อยู่ตรงกลาง แต่ทีนี้เวลาเราทำปุ๊บ ถ้าเราเผลอก็เรียกว่าเผลอในการทำเข้มไปแล้วให้เราเอายางลบเนี่ยมาลบออก มาลบตรงนี้ออกซะหน่อย มันจะได้ดูแล้วมีไฮไลท์นะครับ พอเราทำเสร็จปุ๊บ เราก็มาดูตรงกลางไหมตรงกลางตรงนี้เป็นยังไง สังเกตว่าตรงนี้มันจะมีแสงปะช่วงแสงอยู่ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้แสง เราก็ระบายตรงนี้ครึ่งหนึ่ง แล้วตรงนี้มันจะต้องเข้ม พอเข้มปุ๊บ มาขีดตรงนี้ แล้วตรงนี้ฝั่งนี้ต้องระบาย เห็นไหม เราจะไม่ระบายสองฝั่งนะ เราจะระบายฝั่งเดียว เราจะระบายแค่ฝั่งนี้ มัน opposite กันเขาเรียกมันตรงข้ามนะครับ แล้วก็มาเน้นอีก ดูจมูกให้เข้มขึ้นอย่างนี้ มาเน้นตรงนี้ให้เข้มขึ้น เห็นไหม ทีนี้เวลาเราสังเกตเห็นไหม เราสังเกตง่ายๆ ในการวาดในการ shading เนี่ย มันไม่ได้ยากมากนะ ถ้าทุกคนสังเกตนะครับ ลองฝึกดู ลองฝึกสังเกตกันดูนะครับ โอเคนะ จบ